ไปดูเรื่องแฮร์รี่เคนกันหน่อยดีกว่าอันนี้แบบนอกสนามบ้างนะคะ เพราะว่าเวลานักเตะเขาย้ายบ้านแบบย้ายทีมอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่
ครับ ย้ายประเทศ
ย้ายประเทศส่วนใหญ่เบื้องต้น
ทุกอย่างมันต้องย้ายหมดเลยอ่ะ
ใช่เบื้องต้นเนี่ยสโมสรเขาจะจัดหาโรงแรมให้อยู่ก่อนนะก็แฮร์รี่เคนตอนนี้ย้ายไปอยู่ไบเยิร์นมิวนิกก็สักระยะหนึ่งแล้วนะ แล้วคิดดูจนภรรยาคลอดลูกแบบมาคนนึงแล้วอะมานึกออกใช่ไหม
4-5 เดือนแล้วล่ะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาสิงหา
4-5เดือนแล้วอะ ยังหาบ้านที่ชอบไม่ได้
4-5 เดือนยังไม่มีบ้าน
ยังไม่มีบ้านค่ะ
นอนโรงแรมอยู่
คืออยู่โรงแรม แต่ว่าอย่างนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอย่าคิดว่าโรงแรมเขาเนี่ยเป็นเหมือนโรงแรมเวลาเราไปเที่ยวนะ เปิดประตูเข้าไปเจอห้องน้ำ ล้มปุ๊บถึงที่นอนเลย
เออ
เปิดเขาเรียกเปิด
อันนี้คือละเท่าไหร่นะ
กระเป๋าไม่ได้เนอะปะเพราะเต็มห้องไม่ใช่ค่ะ
เออเออ
โรงแรมของแฮร์รี่เคนที่อยู่กับครอบครัวตอนนี้เนี่ย ขออนุญาตอ่านชื่อแรกไม่ได้นะคะ แต่ว่าเป็นเครือเคมปินสกี้
เคมปินสกี้
ค่าใช้จ่ายอยู่ในระดับคืนละ 10,000 ปอนด์
ประมาณ 400,000 บาท
ถูกต่อคืน
400,000 บาทต่อคืน
ต่อคืนเท่ากับว่าทั้งฟลอร์นั้นเป็นของคุณ
ก็คือแฮร์รี่เคนภรรยาแล้วเขามีลูกอีก4 คน
เชื่อเถอะ แล้วก็ลูกๆใช่ แล้วก็ลูกๆ
6 คนอ่ะ มันอยู่แบบแออัดไม่ได้ไง
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยปิดฟลอร์แน่นอนบอกเลย แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเองก็ยังคงมองหาบ้าน ที่จะอยู่กับลูกๆ แล้วก็ครอบครัวแต่ไม่รีบไง เพราะว่าเอาจริงเขาก็ยังเหมือนแบบต้องพยายามทำผลงานในสนามในช่วงแรกเริ่มมุ่งมั่นอยู่กับในสนาม ส่วนภรรยาก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องดูลูกที่เพิ่งคลอดอะถูกไหมก็อาจจะไม่ได้มีเวลาไปแบบดูบ้านดูอะไรก็อยู่โรงแรมไปก่อน
เขาบอกว่ามีการไปเทียบค่าโรงแรมกับค่าจ้างของแฮร์รี่เคนเนี่ยคือแฮร์รี่เคนเนี่ยรับต่อสัปดาห์อยู่ที่ประมาณคร่าวๆ
อืม
400,000 ปอนด์แต่ว่าจากค่าโรงแรมเนี่ยคืนละหมื่นใช่ไหมก็คือสัปดาห์ได้มา
ค่ะ
400,000 จ่ายไปสัปดาห์ละ 70,000ค่าโรงแรม
อืม อ่า ไม่เป็นไรเข้าใจได้
เหลือ
พวกอย่างที่บอกไงอย่าไปนึกว่าเป็นโรงแรมอย่างที่พวกเราไปจองเวลาเราไปเที่ยวกันเราก็นึกออกป่ะเอาไว้นอนอย่างเดียว
แต่แฟนๆเขาแซวไงว่าตอนนี้คือเคนเนี่ยโอ้โหฟอร์มแรงมากกับเสือใต้ครับยิงไป15
อืม
แอสซิสต์อีก5ถ้าเกิดเคนจะแบ่งเวลาจากการไปโฟกัสทำประตูมาหาบ้านเนี่ยคงหาบ้านได้นานแล้ว
ใช่ บ้านบ้างก็ได้แล้วนะเออ ส่วนใหญ่เขาก็รับช่วงต่อกันนะรู้ไหมนักฟุตบอลน่ะบางทีอย่างแบบคนนี้ไปย้ายไปใช่ป่ะบ้านว่างอ่ะก็จะแบบสนใจไหม
บ้านมาเน่ไงมาเน่ไง
เออตอนแรกบ้านมาเน่มีใครเอาไปแล้วป่ะไม่เหมือนมาเน่ตอนนั้น
เหมือนมีข่าวตอนนั้นว่ามาเน่จะปล่อยให้ใครไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่จำไม่ได้เหมือนกันเนี่ยเขาก็จะอยู่กันอย่างเงี้ยค่ะวนกันไปวนกันมาอย่างอันนี้คือนี่นะพูดอ้างอิงไปเพราะดันรู้แต่เรื่องลิเวอร์พูลเนาะอย่างบ้านคล็อปที่อยู่อ่ะเป็นบ้านของ โรเจอร์เก่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบนักเตะเวลาเขาย้ายไปเขาก็จะอยู่บ้านในแบบถิ่นที่ดีๆหน่อยนึกออกไหมพอย้ายไปเขาก็จะแบบเอ้ยบ้านคนนี้ว่างไปต่อเขาไปดูสิถ้าถูกใจก็อยู่ก็เข้าอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อย ซื้อกันหรอกมะอืม
ไม่ค่อยซื้อใหม่มันหาไม่ได้ง่ายไงเพราะว่าการจะหาบ้านที่เราต้องการในทำเลที่มันถูกต้องไม่ไกลจากสนามซ้อมไม่ไกลจากทีมเนี่ยไม่ง่ายนะ
ใช่ อืม ส่วนใหญ่ถ้าซื้อก็ยกเว้นต้องแบบรักจริงๆอ่ะอย่างแบบ
อืม
จำได้ว่าลาฟามีบ้านอยู่ลิเวอร์พูล
อืม
ลาฟาเบนิเตสอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ยังไม่ปล่อย
รู้สึกว่ายังไม่ปล่อยอะไรก็ว่าไปนะคะ <laughs> ขอให้หาบ้านได้เร็วๆแล้วกัน